สวัสดีครับทุกคน อันนี้ฝรั่งกับคนไทยไปซื้อของ ไปร้านไทยอีก ซื้อสองถุงโอ้ถุงเต็ม คนไทยซื้อซื้อซื้อ
โอเคค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน ไปซื้อของจ้าฝรั่งขอรีวิวอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> ตลอดตลอดนะ
ทุกคน ทีนี้เป็นคริสต์มาส ทั่วทั่วตั้งที่เยอรมันเขาปิดสี่วันยาว
วัน
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกอย่างเป็นพิษ
วันนี้
ตามคนไทยไปซื้อของเยอะๆ
วันนี้เราก็เลยไปซื้อเยอะฮะ
อย่าว
ซื้อร้านไทยจ้ะร้านไทยอันเดียวจ้ะ
ร้านไทยกับร้านฝรั่งนิดเดียว
นั้นฝรั่งไม่ได้ซื้ออะไรใช่เหรอซื้อแต่ร้านไทยวันนี้
นะร้านไทยเยอะๆแต่ร้านฝรั่งนิดเดียว
ร้านฝรั่งซื้อขนมนิดเดียว
<laughs> โอเคทุกคน
เบย
วันนี้อากาศฝนตกอีกไม่หยุด
อากาศไม่ดีเนาะ
อากาศไม่ดีเราไปซื้อของกันเดียวไม่รู้ทำอะไร
ฝนตก
ฝนตกอย่างว่าคนไทย ก็เดี๋ยวนี้มี หอย อาเมียใช่ไหมหอย
ใช่ ใช่ไม่เมียหอย
เมียสองกอง
แมนแมนแมน
เนี่ย
แมน
เนี่ย สองเมียสองอันตี
สองถุง
สองถุง หอยมาเมียกินทำอะไรกินเมีย
<laughs> หอยไม่เนี่ยเมียกินมาสัตว์ทุกคน
อันนี้อย่างชื่ออะไร
<laughs> น้ำส้ม อืม
น้ำส้ม ที่เยอรมันเอซิก
น้ำส้ม
น้ำส้ม โอ้อันนี้เมียซื้อ ผมชอบชอบกินอันนี้
ของใครอันนั้น
อันนี้ชื่ออะไร
ของใครอันนั้น
อันนี้เนี่ยของของฝรั่ง อันนี้ชื่ออะไรคนไทย
<laughs> นี่ของฝรั่งเอาสั่น ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
เปี๊ยะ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 บอกไง
เปี๊ยะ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 
<laughs>
โอ้ เก็บหมู สามถุงเล็กๆ
ไม่บอกแคบขี้หมาอีกแล้วเหรอ
<laughs> อันนี้พูดกันทีเล็ก
ฝรั่งมันเห็นแคบหมูยังไงมันมักมันมากกว่าแคบขี้หมาคนนะ พูดแล้วพูดแล้ว
เพิ่นแล้วเพิ่นแล้วเพิ่นแล้วเนี่ยสามถุงฮารามีของฝรั่ง
พูดนะแต่ของฝรั่งเนาะ
สองของฝรั่งหนึ่งของคนไทย
เอาให้คนไทยหนึ่งถุงอันเดียว
โอเคให้สองคนไทย หนึ่งของฝรั่ง ดีแล้วไหม
<laughs> เออตั้งกันเชิญว่าละ
ฮานามี
นั่นแหละเพื่อน
มีขนมกิน
<laughs> อีหยังอันนั้น
เนี่ยไอ้ยังอีก น้ำปลา
น้ำปลาร้า
แพงขนาดนี้แพงแพง
น้ำปลาร้า พูดสิ
น้ำปลา
น้ำปลาร้า
น้ำปลา สองกล่อง คนไทยซื้ออีก ทำแหนมอีก โอ้
ก็มันแซ่บอ่ะซื้อทำแหนมกิน
ต้นหอม สองถุงนะคนไทย
เดี๋ยว
อันนี้เป็นโหระพา
หระพา
อ่าฝรั่งรู้ฮะ
โอ้ยฝรั่งรู้ฝรั่งอ่ะรู้เยอะแล้วแหละ
อันนี้มารู้เรื่องอันนี้เป็นอะไร
ผักขาไง
ฮะ
ผักขา
ผักขา
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยขา
<laughs> โอ้นี่
รสดี
อร่อยดีน้ำทุ่ง
รสดี
รสดี
ไม่ใช่อร่อยดีรสดี
รสดี โอ้ เมียซื้อ
<laughs> เมียซื้อเยอะ
อันนี้เป็นอะไร
กระชาย
กระชายอันนี้ลืมเร็ว
มะแข้ง
มาแข่งค่ะ เหี้ย คนไทย ต้องคิดคนซีนิดเดียวแต่คนซีเยอะ
ซื้อเยอะสิ
อันนี้เป็น
ไม่บอก
เมนเมน
ไม่ใช่
ใช่เลย
บอแมน ถั่วพูไง
ตุพูตุพูตุพู
<laughs>
ตุพูตุพู
ถั่วพูมามาแค่สองอันเองนะก็จะมาสักสามสี่อันอยู่
โอ้กระเทียม
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวใส่ก๋วยเตี๋ยว
<laughs> แล้วเพื่อน
นี่นี่ขนมเมีย
โกแกะมันทุกเม็ด
แกะก็แกะกังไม้ในเมีย
อ่าของมันเมียซะนะ ต้องบอกว่าโกแกะถั่วทุกเม็ดถั่วทุกเม็ด
ทุกเม็ดถั่ว อันนี้เป็นถั่ว
อันนี้โซยาโบนโอเคถั่วงอกพูดก่อน
ถั่วงอก เรื่องอันนี้เมีย มีเอ็กซ์ตร้าด้วยทุ่ง
แมโรเมโร
โอ้ นี่เป็นยากาศนี่เบิดโอ้ ลูกชิ้นปลา ใช่ไหม
แมน
ทำเอ็กซ์ตร้านู่นเอ็ก โอ้ซื้อเร็วแต่ทำก๋วยเตี๋ยว
แหม
ลูกชิ้นหมู
ชิ้นหมูฝรั่งนะ
อย่า ได้แล้วฝรั่ง
ชอบและเซ่
ชาวทอม
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
อืม
ข้าวต้มบานาน่า
อืม ไม่ได้ทำเราต้องซื้อกินละ ซื้อมาหนึ่งถุงพอ
อย่างนี้ ปลาทูน่า
แม่นแล้ว
แม่นแล้วอะปลาทูน่า จักเก็บไปก่อน เก็บที่หลัง
<laughs>
<laughs> Så อีกหนึ่งถุงทุกคน ว้าวหนักขนาดนี้
หนักขนาดนี้
มีอะไรกันใน มีอะไรกันในมีอะไรกันในคนไทย
นี่แต่ของฝรั่งนั่นแหละ
นี่เป็นคนไทยหมด
<laughs>
น้ำปลา น้ำมันหอย
น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาหอยนางรม
โอ้คนไทยชื่อนี้ ผมชอบชอบต้นไม้
<laughs> ผมชอบชอบต้นไม้เอาสันวะ
ใช่ไหม ถูกไหม
หน่อไม
หน่อไม้ผมชอบชอบกิน
้
ใส่เผ็ดผัดผัดผัดไข่
ผัดใส่ไข่อะใส่หมูสับ
เออผัดใส่ไข่เออ นี่อันนี้มามากินอันนี้คนไทยกิน
อันนี้อะไร
ต้นไม้เท่ากัน
ต้นไม้
หน่อไม้
<laughs> หน่อไม้ใช่
หน่อไม้
ยังกับต้นไม้ต้นไม้
ยังไงนี่คนไทย
เกล็ดขนมปัง
พริกขนมปัง
อือหือ
ทำอะไรนี่
เอ้าเวลาฝรั่งกินไงชุบแป้งทอดอะไรพวกนู้นไง
อ่า
อ่าตลอดแหละ
สเปกทอดนะ
อืม
อู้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 ใครกินอันนี้ มามา เผ็ดเผ็ด สามครั้งเผ็ด
สอง
<laughs>
<laughs>
คนไทยกินสาม สามอัน
สามห่อ
สามห่อโอ้คนไทยเยอะขนาดนี้
โอ้คนไทยเยอะขนาดนี้อาจารย์
ยังอันนี้ เส้น ก๋วยเตี๋ยว was ist das?
ไอ้วุ้นเส้น
อ่ะวุ้นเส้นโอ้ โหวุ้นเส้น
กราดดูเดิน
ลาสูเนี่ยโอ้คนไทย โอ้อีกหนึ่งถุงอร่อยดี
รสดี
อร่อยดีอีกหนึ่งถุง เก็บไว้เก็บไว้คนไทย
เก็บไว้ขี้เกียจออกไปซื้อบ่อย
โอ้ยอีกหนึ่งถุงโอ้โห ที่น่าทำไม สี่หนึ่งร้อยยูโรคนไทยคนไทย
อ่า
โอ้อีกกระเทียม
สองถุงกล่องเลยนะ
สองกล่องแล้ว อันนี้ ลืมแล้ว
<laughs> เส้นหมี่
อันนี้เส้นมี โอ้ทำกับพ่อยมุนมุนมุนใส่กันได้กินกินอ่ะคนไทย
อ๋อเหลือเพื่อนมันจะกินห่อ ห่อเส้นหมี่
อย่างนี้ ใส่กอก
ชาวเกาะ
ใส่กอก
โคโคนุสเมล
Coconut milk und โอ้อีกหนึ่งปลาร้าอันนี้เป็นเท่ากันที่นู่น
คนละยี่ห้อยี่ห้อไม่เท่ากัน
ไม่เป็นเท่ากัน
ยี่ห้อไม่เป็นเท่ากัน
So อันนี้เป็นคนไทยก่อนแบบเดียวฝรั่งมาทุ่งของฝรั่ง
ฝรั่งมาถุงของฝรั่ง โอ้เป็นทีมถุง เดี๋ยวจะได้เก็บอีกเนี่ย
ตาตาลาอันนี้เป็นทุ่งของฝรั่ง
คนเดียวเพื่อน
So อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นขนมปัง มาได้ดู อันนี้เป็นขนมปังของฝรั่ง
อืมขนมปังของฝรั่งคนเหลือเพื่อน
นี่นี่คนไทยชื่ออะไรอีก โอ้อยากกินอยากกิน อยากกินขนม มีหลายหลายอันขนมสามอัน โอ้ย อย่างอันนี้ แคบหมู
หมูสับ
หมูสับ <laughs> หมูสับไปที่คนไทย
มันซื้อหมูสับมาประเทศยำวุ้นเส้นนะจ๊ะ
หมูสับ อย่างอันนี้
อิงว่า
อิงว่าโอ้อันนี้ไปที่คนไทย
อิงว่าคืออะไร
อิงว่า
ขิง
ขิง โอ้อันนี้เป็นเจ็บคอกุดผมบง กุดกุดคนไทย
ลูกอม ลูกอมแช่เจ็บคอ
ซื้อไข่ด้วย
ไม่เห็นหรอก คุณไปมองตรงไหน คุณเอาไปมองตรงไหนมองไม่เห็นเลย
นี่คนไทย
อ่า
เอีย
ตรงนี้เห็น
ไข่
<laughs> ไปที่แอคเกิร์มองเห็นที่ไหนล่ะ
ไข่ไข่
อือฮะ
เนี่ยสลัดของคนไทย
ใช่
ของคนไทยเป็นที่นี่ของฝรั่งเป็นที่นี่
เพิ่นเหลือเพิ่นแบ่ง
อันนี้เป็นของใคร
ใส่กรอกมาใส่ยำวุ้นเส้น
ไปก็ใส่แล้วไปที่คนไทย
อ่าฮะคนไทยเยอะเนาะ
เนี่ย
ทำขึ้นมาแล้วแต่ฝรั่งกิน
เดี๋ยวได้ของฝรั่ง
น่ะน่ะ
น่ะน่ะน่ะเขาของฝรั่งเล็กๆ
ตลอด
โอ้เมียซื้ออังนุนอังนุนโอ้โหกุดกุด
อย่า เมียเสื้องุ่นให้ดีไหม
เนี่ยดีดี
เห็นไหมเมียคิดทุกอย่าง
กินตอนกลางคืนเวลาเล่นเกม
น่ะเห็นไหม
อย่างอันนี้สลัดอีก อู้คนไทยมีสลัดเยอะ
อือหือ
แตงเล็กๆ
แตงสามลูกลูกละห้าสิบเซน
<laughs> Yeah.
<laughs> สามอันก็ดึงกระโดดหาสิบ้
โอ ฝรั่ง
มันฝรั่ง
มารู้มีไอเดียอะไรคนไทย โอ้ซื้อมังฝรั่งมีไอเดียอะไร
ไม่บอก
ไม่บอก กับ กุ้ง กุ้งของคนไทย
กุ้งของคนไทยอ่ะสัน ใช่กุ้งของคนไทยนี่แหละเอามาใส่ยำวุ้นเส้น หมดยัง
ตอนนี้ สับผม
ครับผม
ของฝรั่ง
สระผมกระบอกอยู่บ่
แค่นี้เสร็จแล้ว
แค่นี้เสร็จแล้วไปเก็บถุงเลย
ไปเก็บทุ่งที่นี่ เมีย
มานี่
เมียดา
เมียด่า <laughs> ไปเก็บถุงเดี๋ยวเมียด่าเอาสันวะ ด่าสิ
เก็บทุ่งดีกว่าอ่ะ
ใช่รีวิวแล้วไม่ไม่ทำดีๆก็โดนด่านั่นแหละ หัวเราะหัวเราะ
เออคนคนไทยคน
อยากโดนด่าแล้วสิ
เมียดา
เมียด่าไหม ฮะ
บอก
บอ <laughs> เมียไม่ด่าเห็นไหม
ไม่ได้
เพราะเมียใจดีไงเมียถึงไม่ด่าฝรั่ง ด่าทำไมโอ้ ไม่มีอะไรให้ด่า
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรให้ด่าเนาะจะด่าทำไม ซื้อของอาจจะไปไปซื้อของร้านไทยก็ เบิดไปร้อยยูโร ร้อยยูโรแต่คิดสามสิบหกกับสามพันหกร้อยอาจารย์
Yeah.
จะกินได้โดนด้วยจ้ะสองสองคนอาจจะกินได้โดนอยู่ แล้วก็ซื้อร้านเยอรมันน้ำน้อยๆอ่ะจ้ะร้านเยอรมันประมาณ
อ่านิดเดียว
ยี่สิบยูโรสามสิบยูโรอาจจะบ่ซื้อหลายบ้านร้านเยอรมันแต่ร้านไทยนี่ ร้านไทยนี่ซื้อหลายกว่า เนาะแม่นบ่
แมน ไปแล้ว
แม่นแล้ว ฝรั่งบอกแม่นแล้ว
<laughs> สวัสดีทุกคนตอนนี้ฝรั่งกับเมียเก็บของก่อน
ฝรั่งกับเมียเก็บของก่อน
จานฝรั่งหิวข้าว กินอาหารตอนเช้า
แต่ไม่ไม่สาวจะไปซื้อของกันมาจ้ะแล้วจะเฮ็ดต้องกินไหนฝรั่งละบัดฝรั่งกินแล้วฝรั่งไปหยัง
เฮ็ดนาน
เฮ็ดงานอิหยัง
หาฝรั่งเรียนเมีย
ว่าต้องคิดนานขนาดนี้
<laughs> ย่า
ไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เอฟ ซี ละ
โอเค บายบายทุกคนบายบาย กลับกันครับทุกคนสวัสดีครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อกับบ่มีหยังอาจจะวิดีโอซุมื้อนี่ก็มาร้องบรรเลงแค่นี้อาจจะ
<laughs> พี่แค่นี้
ขอบคุณทุกการติดตามด้วยค่ะเด้อ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
ฝรั่งรีวิวเสร็จแล้วเก็บของแม่
<laughs> บัต
ปัน เอารีวิวเสร็จแล้วก็เก็บว่าแมนบอก